สวัสดีครับเพื่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่ะ Parabolic SAR เราก็เรียนแล้ว BB เราก็เรียนแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะเอาสองตัวเนี้ยมาทำกำไรด้วยกัน วันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมหน่อย แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปเทรดด้วยกัน คุณเอาวิธีนี้สามารถไปทำมาหากินได้เลย สามารถเป็นกระเป๋าที่ 2 ได้ สามารถแล้วแต่คุณเลยครับ โอเคนะ แต่เราจะไปเลยนะครับ ไปอย่างรวดเร็ว ไปเพื่อน อ่ะ สวัสดีครับเพื่อนมา เดี๋ยวเรามาเทรดกันนะครับ อันนี้เราจะใช้จุดไข่ปลานะ แล้วก็ BB จุดไข่ปลาภาษาอังกฤษเรียกว่า Parabolic SAR แต่เราจะเรียกว่าจุดไข่ปลานะครับ จะได้เข้าใจง่าย งั้นเรามาทบทวนก่อนที่เราจะไปเทรด ถ้าจุดไข่ปลาอยู่ข้างบนคือขาลง แต่ถ้าจุดไข่ปลาอยู่ข้างล่างคือขาขึ้น โอเคนะ ถ้า BB อยู่เหลืองเขียวคือขาขึ้น BB เหลืองแดงคือขาลง วันเนี้ยถ้าใครมาเทรดกับผมอ่ะ คุณใช้จุดไข่ปลาเป็น คุณใช้ BB เป็น ผมจะพาหาวิธีหาเงินที่แม่งโคตรง่าย ใครรู้จักซิกซี่1นาทีบ้าง กดเลข1มา ใครรู้จักซิกซี่1นาทีบ้าง กดเลข1มา อ่ะ เตรียมตัวนะจ๊ะ เปิดจ้ะ เวลาเราเทรดเนี่ยครับ ถ้ามีลูกศรกดชี้ขึ้น เราจะกดขึ้น ลูกศรชี้ลง เราจะกดลงนะครับ อันเนี้ยผมมีแจกฟรี สามารถเข้าไปเรียนรู้ในกลุ่มผมได้ ผมมีแจกฟรีนะครับ สัญญาณ1นาทีนะ อ่ะ ทุกคนครับ เราจะเลือกคู่เงิน เราจะเลือกตัวที่1และตัวที่4นะ เราจะไม่พร่ำเพ้อนะครับ ทุกคนดูคู่เงินนะ ตอนนี้มันมีคู่เงินอะไรเปิดมาบ้าง มี EU EJ ทุกคนเลือก EJ มา มี EG EG มาละAU GU GJ มี6ตัวนะจ๊ะ มี6ตัวนะ โอเค มี6ตัวนะ โอเคครับ6ตัวเหมือนช่องเลย เห็นไหมครับ ทุกคนสังเกตครับ AU เนี่ยมีสัญญาณกดลงแต่ไม้มันออกไปแล้ว เราเข้าไม่ทัน โอเคนะครับ เราจะไป AU นะ ทุกคนครับไปที่ AU ครับ ไปที่ AU นะ ไปที่ AU ทุกคนช่วยบอกผมหน่อยตอนเนี้ย AU อ่ะ มันอยู่เหลืองแดงหรือเหลืองเขียว คือแท่งเนี่ยมันบอกให้มีสัญญาณกดลง เห็นไหมแท่งเนี่ยมีบอกสัญญาณกดลง คือถ้าเราเข้าแท่งนี้ทันนะครับ เราก็จะกดลง เพราะว่าจุดไข่ปลาอยู่ข้างบน และมันปิดเหลืองแดง มีโอกาสที่จะชนะ เห็นไหม ง่ายๆครับ ง่ายๆ ง่ายๆนะจ๊ะ ไม้นี้น่าจะชนะ 100% ครับ แต่ถ้ามันมีส่วนทางแบบนี้ล่ะ กดลงต่อได้เลย กดลงต่อได้เลยจ้ะ ขอใส่จำนวนเงินก่อนนะ ลืมใส่จ้ะ ว่าปิดแดงนะ ปิดแดง สังเกตนะครับ ถ้ากราฟเนี่ยปิดเสมอแต่เนี่ยปิดแดงคือเราได้ตังค์นะแต่แบบเนี้ยไม่ต้องเทรดเราไปที่ GU ดีกว่าเราไปที่ GU ดีกว่าไปทุกคนไปที่ GU 1 นาทีมันจะเร็วๆหน่อยนะจ๊ะ1 นาทีมันจะเร็วๆหน่อยนะจ๊ะ โอเคอ่ะทุกคนครับ GU บอกว่าเฮ้ยกูเป็นขาขึ้นนะ มีลูกศรชี้ขึ้นนะโอเค งั้นแท่งเนี่ยครับปิดเหลืองเขียวจุดไข่ปลาอยู่ข้างล่างเว้ยมีโอกาสที่จะกดขึ้นอ่ะทุกคนครับเตรียมตัวครับ 1เลือกคู่เงิน GU ตามลูกศร2คือใส่จำนวนเงินที่เราจะเทรด3ตั้งเวลาเป็น บ่ายโมง 24เต็มตัวกดขึ้นนะเหลือ15วินะจ๊ะเต็มตัวกดขึ้นนะอุ้ยมันขึ้นไปแล้วว่ะโอ้ไม่ได้เทรดสักทีเลยอ่ะทุกคนไปที่ GJ จ้ะ อ่ะ GJ ได้เทรดไหมอ่ะ GJ นะอยู่เหลืองเขียวอยู่เหลืองแดงนะไม่เทรดนะอยู่เหลืองแดงเราไม่เทรดครับมีโอกาสที่จะแพ้ เห็นไหมอยู่เหลืองแดงเราไม่เทรดมีโอกาสที่จะแพ้เราอย่าไปเทรดครับเราอย่าไปเทรดอะไรที่มันเข้า gap เราถึงจะเทรดนะผมขอเทรดไม้เดียวดีกว่า เราให้แม่งรู้ผลดีกว่าเอาแบบนี้ดีกว่าเอาเปลี่ยนแผนนะเราจะเทรดไม้เดียวเราจะไปที่ GU ครับเราไป GU ซิกซี่เนี่ยมีความแม่นยำ 90% ครับผมขอใส่ไม้ละหมื่น แล้วไปให้สุด อยู่เหลืองเขียว มีจุดไข่ปลามีลูกศรชี้ขึ้นแล้วเราไปให้สุดครับเทรดไม้เดียวเราแม่งเลิกเลยวันนี้ได้กำไรเราเลิก ไปเหลือ24วิ ไม่มีอะไรการันตี 100% นะครับเพื่อน เราต้องบริหารให้เป็น3ไม้นะเราต้องบริหารให้ได้3ไม้นะโอเคนะ อ่ะมันลากลงมาแดงครับแต่มันลากลงมาแดงมันไม่ถึงจุดไข่ปลาเราเทรดขึ้นได้ถ้ามีลูกศรโอเคนะ อ่ะ6 5 4 3 2 1กดขึ้นครับ ใครกดขึ้นแล้วมั่งกดไปมาเฮ้ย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 อ่ะทุกคนสังเกตนะ ถ้ากราฟอะครับมันลากขึ้นไป คือถ้ากราฟขึ้นไปเขียวมันจะไม่มีสัญญาณเว้ยเนี่ยแต่ถ้ากราฟลากลงมาแดงเนี่ยเห็นไหมมันจะมีสัญญาณเราก็สามารถกดขึ้นต่อได้แต่เราไม่ใช่กดเลยเราต้องเหลือเวลาตรงนี้ครับให้มันเป็น 00.00 โอเคนะอ่ะตอนนี้กราฟยังไงเฮ้ยกราฟขึ้นมาแล้วเว้ยไม้เดียวเราเลิกไม้เดียวเราเลิกไปเลิกไหมอยู่กับโค้ชโก้เลิกไหมเห็นไหม เห็นไหมคุณมีจุดไข่ปลาคุณมี BB และ สิ่งสำคัญคือไดโดฟินคุณมีซิกซี่ คุณก็เทรดได้ อันไหนที่คุณคิดว่ามันไม่เข้า gap คุณไม่ต้องเทรด สัญญา1ทีนี้ใช้ฟรีนะอ่ะเราจะไปที่ EJ ต่อเราไปที่ EJ ต่ออ่ะทุกคนไปที่ EJ ครับเห็นไหม EJ ขาขึ้นอ่ะเรากดขึ้นเลย เรากดขึ้นเลยดูว่ามันจะขึ้นตามไหมอ่ะเป็นไปตามอย่างที่ผมบอกครับ GU ชนะGU ชนะนะขาขึ้นครับ GU ชนะ ทุกคนไปที่ EJ ครับตอนแรกมันกินจุดไข่ปลาไป สัญญาณซิซี่บอกว่ากดขึ้นได้ แล้วก็จุดไข่ปลาย้ายมาอยู่ข้างล่างละอยู่เหลืองเขียวโอกาสขึ้นเยอะครับ โอเค เอาบอกไปขอ2ไม้พอ ขอ2ไม้มา2นาที เทรดแค่2นาทีเว้ยแต่มันต้องเรียนรู้ประมาณสัก 4-5 นาทีเว้ย แต่ทุกคนต้องเรียนรู้กันครับเดี๋ยวเราต้องเรียนมาเรียนรู้กันเหลือ20ดีครับทุกคนไปดู EG ดีกว่าดู EG เทรดได้ไหม EG เทรดได้ไหมเฮ้ย EG บอกว่าเฮ้ยกูอยู่เหลืองแดงแล้วนะตอนเนี้ยมึงจะกดลงไหมถ้ามึงจะกดลงมึงก็เต็มตัวกดลงได้งั้นเราตั้งเวลาเป็น บ่ายโมง 27เอ้ยกินจุดไข่ปลาแล้วกูพร้อมที่จะลงนะลงไปลูกพ่อ3 2 1กดลงครับ กดลงต่อโอเคEG นะครับกำไรไป88832นะโอเคนะไม้นี้เราได้กำไรต่อนะครับไปดู EG ต่อEG ค่ะ EG ค่ะEG บอกว่าสัญญาณกดลงนะมีโอกาสที่จะลากลงได้เพราะว่าจุดไข่ปลาย้ายขึ้นไปอยู่ข้างบนละ กราฟอยู่เหลืองแดงเฮ้ยกราฟอยู่เหลืองแดงถ้าตอนนี้ดันขึ้นมาครับถ้าดันขึ้นมามันจะต้องมีสัญญาณซิซี่บอกว่าเฮ้ยมันจะมีกดแท่งลงต่อ มันจะมีกดแท่งลงต่อนะแต่เราไม่มีอะไรการันตี 100% เพราะว่าซิซี่ครับโอกาสชนะ 90% โอกาสแพ้ 10% แต่ไม้นี้เราจะไปต่อครับเพราะว่ามันยังอยู่เหลืองแดงหรือถ้ามันทะลุเส้นเหลืองไปมันก็ยังไม่ชนเส้นสีเขียวหรือจุดไข่ปลา เราไปกันต่อครับ ใส่จำนวนเป็น2เท่าเมื่อกี้ผมใส่อยู่ที่ 10,000 อันนี้ผมตั้งเวลาเป็น บ่ายโมง 28 ถ้ามันลากลงมาแดงแล้วมีสัญญาณไม่ต้องกดนะ กดลงครับ โอ้โห ทุกคนดูสิเห็นไหม ดูดิราคาปิดอยู่ตรงนี้ราคาเปิดอยู่ตรงนี้แล้วดูผมได้ดิโอ้โห เนี่ยเห็นไหมขนาดผมเป็นโค้ชครับเวลากดเนี่ยเรากดได้เราคิดว่าเราได้ราคาดีแล้วเว้ยแต่ราคาแม่งดี เนี่ยเราได้ราคาดีครับ แต่ถ้าไม่มีสัญญาณไม่ต้องเทรดนะไม่มีสัญญาณไม่ต้องเทรดครับแต่เราคิดว่าไม้นี้จะลากลงทุกคนกด8ให้ผมหน่อย ถ้ามันขึ้นไปเขียวขอให้มันมีสัญญาณอย่ามาปิดแบบนี้อย่าปิดแบบนี้ขอมีสัญญาณเราจะไปต่อทุกคนครับเราจะไปต่อ มาไม้ใหญ่ต้องมานะไม้ใหญ่ต้องมานะ ไม้ใหญ่ต้องมานะ ไม้ใหญ่ต้องมานะจ๊ะ มันจะลากลงไหมมันจะลากลงไหมลากลงมาลูกพ่อลากลงมา9 8 7 6 5 4 3 2 1 1ยังไงเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยสะใจจริงๆเลย <laughs> เห็นไหม คุณเห็นเนี่ยคุณต้องใจเย็น อ่ะผมให้ดูนะครับ เนี่ย ซิกซี่โอกาสชนะ 90% ครับเราก็แค่เทรดตามสัญญาณซิกซี่แต่ไม่ใช่ว่าทุกไม้ที่สัญญาณซิกซี่ออกมาจะ win 100% มัน win แค่ 90% โอกาส loss 10% แต่ 90% เนี่ยคุณต้องใช้จุดไข่ปลาให้เป็นใช้ BB ให้เป็นแค่นี้คุณก็ได้กำไรละอ่ะเรามาทบทวนครับ เรามาทบทวนนะนี่นะ ผมพาเทรดตั้งแต่เที่ยงผมพาเทรดตั้งแต่ บ่ายโมง 25 บ่ายโมง 26 บ่ายโมง 28ดูดิว่าเราใช้สัญญาณซิซี่เราได้กำไรเท่าไหร่ อันนี้นะครับ8832 8832บวกด้วย8833บวกด้วย17663เท่ากับนะลบด้วย 10,000 ครับที่เราขาดทุนไม้แรก เป็นไงครับเพื่อน เห็นไหม เรามีจุดไข่ปลาที่ดีเรามี BB ที่ดีและเรามีสัญญาณซิกซี่ที่ดี มี3องค์ประกอบเนี่ยครับคุณก็สามารถทำกำไรได้ละ สุดท้ายครับไม่เร่งไม่รีบไม่โลภ อย่าลืมนะครับสัญญาณซิกซี่เนี่ยผมแจกฟรีนะผมแจกฟรีคุณเข้าไปทักหาแอดมินครับ เข้าไปทักหาแอดมินนะบอกว่าขอใช้สัญญาณฟรี1นาทีคุณทำตามเงื่อนไขที่ ซิกซี่บอก คุณทำตามเงื่อนไขที่ซิกซี่บอกครับแล้วคุณก็เทรดได้เลยโอเคนะ ใครมีความสุขใคร happy ใครสนุกวันนี้นะครับเที่ยงคืนเจอกัน สวัสดีครับบ๊ายบาย